กลับมาแล้วรู้สึกยังไง
สำหรับฉันแล้ว1,000อยู่ระดับหนึ่งเสมอนะ
เหมือนมี หลายอย่างเปลี่ยนไปครับ ฉันจัดการพวกเด็กที่รังแกนาย และก็มีเพื่อนด้วยนะฉันลงโทษอีมีขยองและปกป้องคุณแม่ได้ด้วย ฉันรักษาสัญญากับนายได้ครบแล้วนะ ลุงสุดยอดเลยใช่ไหม ต่อไปอย่าพูดว่าตายอีกนะ ใช้ชีวิตให้ดีด้วย มันจะได้ไม่สูญเปล่า เข้ามหาลัยไม่ได้แท้ๆเรื่องนั้น เพราะนายกลับมาเร็วไปต่างหากไอ้หนู นายต้องตัดสินใจเลือกมหาลัยแล้วไปสอบเข้าเองสิ เราเหลือเวลา อีกนานเท่าไหร่เหรอ เหลืออีก1 สัปดาห์ครับ หลังจาก1 สัปดาห์ ฉันจะกลับไปยังที่ของฉันสินะ เขายังชั่วที่มีเวลาให้เตรียมใจอยู่ ฉันจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยและส่งต่อให้กลับมาก็จดจ่อกับการเรียนเข้าไว้
ยงซู
ทำไมไม่รับสายล่ะ หรือว่าหลบหน้าเขาอยู่ล่ะครับ จะจากไปโดยไม่บอกอะไรเลยเหรอ กับเซคยองด้วยเหรอครับ ถ้าฉันพยายามอธิบายให้เซคยองฟังเขาก็จะรู้ว่าฉันเป็นใคร ก็นะ กับแค่อีลุงคนหนึ่งเขาจะเศร้าใจเรื่องอะไรเล่า อายุปูนนี้แล้ว แต่การบอกลาก็ไม่ง่ายเลย
โรงเรียนมัธยมปลายฮันซง
เฮ้ยนี่ ไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันเป็นห่วงแทบแย่
เซคยองบอกพวกเธอเหรอ ทุกอย่างเรียบร้อย เจ้าพวกนั้นก็จะเข้าสถานพินิจ
ถึงนายลำบากมาเยอะ แต่มินจีไม่ให้อภัยง่ายๆหรอกนะ
วันนั้นนายว่ามินจีหน้าใหญ่ไง
กว่าฉันจะปลอบได้ลำบากแค่ไหนรู้ไหม
เดี๋ยวสิ ฉันไปว่ามินจีหน้าใหญ่ตอนไหนเหรอ แค่บอกว่าชเวซอนฮีหน้าเล็กกว่า
นี่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เปล่านะฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นน่ะชเวซอนฮีหน้าเล็กกว่ามินจีก็จริง แต่ไม่ใช่สเปคฉันหรอก ฉันชอบคนที่โครงหน้าคมๆแบบมินจีนี่แหละฉันชอบแบบนี้มากกว่าอีกนะ
ก็ได้ คนคูลๆจะยกโทษให้แล้วกัน
ฉันจะจับตาดูไว้
นายน่ะระวังปากเอาไว้เลย
ไม่ต้องห่วงหรอก ต่อไปจะมีเด็กที่พูดจาเพราะกว่าฉัน เข้ามาอยู่ที่นี่แทน
อะไรของเขา
นี่ ทำไมถึงไม่รับสายฉันล่ะ
อ๋อโทษทีฉันคิดอะไรหลายอย่างเนี่ย มีเรื่องอะไรเหรอ
คุยที่นี่คงไม่เหมาะหรอก ตามฉันมาหน่อย นี่ นายถูกสิงใช่ไหม ก็แบบว่านายดูเหมือนเดิมเปียบเลย ผลตรวจ DNA นายก็คือทรงอีฮอน แต่วิญญาณของนายเข้ามาอยู่ในร่างของอีฮอน
นี่ เอ้ย ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันน่ะฉันถึงได้ใช้ชีวิตตามน้ำไปนี่ไงหึ อ๋อเออนี่ครูเขาเรียกฉันไปหาน่ะ ต้องไปละ
นี่ เดี๋ยว
นะไปละ
นี่ เฮ้ย
นักเรียนม.6 5 คนถูกไล่ออกเพราะใช้ความรุนแรงกับเพื่อนร่วมชั้น
ในที่สุดก็โดนไล่ออก
ไล่ออกเหรอ
สมควรแล้วล่ะ
ฉันอยากให้มันโดนไล่ออก
จะไม่ขอโทษฉันหน่อยเหรอ
อันที่จริง เรื่องที่ฉัน ปล่อยข่าวว่านายใช้ความรุนแรงและเอาเรื่องนายไปบอกพ่อเซคยอง ฉันอยากขอโทษแต่ไม่มีโอกาส ขอโทษนะ
เอามือถือออกมา ลบเบอร์พ่อเซคยองออกซะและขอโทษเซคยองด้วย
พ่อของเซคยอง ต้องการย้ายเบอร์นี้ลงถังขยะหรือไม่
ช่วงที่ฉันไม่อยู่ก็ดีกับเซคยองเข้าไว้ล่ะ อย่าไปหลอกเอาผลประโยชน์จากเขาทำดีกับเขาด้วยความจริงใจ ในฐานะเพื่อน
ฉันขอเป็นเพื่อนกับนายไม่ได้เหรอ
กับฉันไม่ต้องหรอก นายกับซงอีฮอนมันคนละขั้ว เอาละ อยากกินอะไรก็สั่งมาให้หมดเลย
เรากินชุดคู่รักดีไหม
อ๋อเอาสิ ชุดคู่รักหนึ่งชุดครับ
กินให้อร่อยนะคะ
ถ้าเรากินเซ็ตคู่รัก แปลว่าเราเป็นคู่รักกันป่ะ
เปล่านะอันนี้ไม่ใช่คู่รักก็สั่งกินได้นี่
ฉันสารภาพรักอยู่นะ
ฮะ โอเคขอบคุณนะ แต่เธอ ช่วยรอฉันอีกสัก2 วันได้ไหม อีก2 วันฉันจะให้คำตอบ
2 วันเหรอ?